เมื่อเราเตรียมโพสต์ขายเรียบร้อยแล้วทุกท่านหรือว่าอะไรครับตัวเปิดนะทุกท่านครับเนาะทุกท่านอยากจะยิงอะไรเนี่ยทุกท่านต้องเตรียมโพสต์ขายไปก่อนนะเราไปโพสต์บนอะไรครับบนเพจของทุกท่านเนาะอย่างเงี้ยอาร์ตก็เตรียมไว้แล้วนะอันนี้คือเป็นตัวขายของอาร์ตนะครับผมเนาะเมื่อเตรียมตรงนี้เสร็จแล้วทุกท่านครับก็เข้ามาที่นะ Ad Manager ทุกท่านครับ Ad Manager แล้วก็อะไรครับแล้วก็นะฮะเลือกสร้างแคมเปญเนาะทุกท่าน นะสร้างแคมเปญและการมีส่วนร่วมนะครับผม แล้วก็การแคมเปญอ่าแคมเปญการมีส่วนร่วมแบบกำหนดเองนะฮะแล้วก็ดำเนินการต่อทุกท่าน นะตรงนี้นะครับผมเราจะชื่อแคมเปญนะโดยปกติแล้วอาร์ตใช้ Ad Manager เนี้ยในการสร้างนะครับผมในการยิง ad ทั้ง Finbroker ด้วยนะผมแล้วก็ทาง fwd ด้วยนะอาร์ตก็จะ ซี ไอ ห้าสิบ ทุกท่านครับแล้วจะยิงอะไรอาร์ตก็จะใส่อย่างนั้นแล้วก็กยทุกท่านครับกย หนึ่งนะฮะผมเนาะกยหนึ่งหมายความว่าเดือนหนึ่งทุกท่านเราอาจจะแบบเปิดปิด test ad หลายรอบเนาะนะผมเราจะตั้งเป็นกยหนึ่งกยสองกยสามทุกท่านครับผมเนาะนะครับแล้วก็เราก็มางบประมาณด้วยนะครับอ่ะเบื้องต้นเนี่ยอาจจะใส่นะอาจจะใส่เนี่ยทุกท่านเปิดตรงนี้ไว้นะ Advantage Plus ตรงนี้ทุกท่านแล้วก็ใส่นะผมห้าร้อยบาทนะในการ test ad นะครับผมเนาะแต่ว่าก็อาจก็มี trick เนาะใครที่ยิงเป็นจังหวัดนะอ่ะอย่างเงี้ยครับทุกท่านครับใส่สามร้อยอย่างงี้ก็ได้เพราะเราจะยิงจังหวัดเดียวเนาะอ่านะผมเนาะอาร์ตเอาขอแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็น trick แล้วกันทุกท่านเนาะเราจะทำ marketing เนี่ยจังหวัดเดียวนะทุกท่านเราใส่สักสามร้อยก็ได้นะแต่ถ้ายิงทั่วประเทศเนี่ยเราต้องใส่ประมาณสักห้าร้อยสักอ่าห้าร้อยขึ้นไปเพราะว่ามันจะสู้กับคนอื่นได้เนาะแต่ถ้าเรายิงจังหวัดเดียวทุกท่านสามร้อยเนี่ยมันอาจมีโอกาสที่ชนะอยู่แล้วก็ยิ่งคู่แข่งของเราในจังหวัดนะมันน้อยด้วยเนี่ยทุกท่านเราอาจจะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะลองใส่สามร้อยดูก่อนสามร้อยเสร็จปุ๊บทุกท่านครับผมแล้วก็เลือกถัดไปตรงนี้นะครับ เลือกถัดไป นะแล้วก็นะตรงนี้เราจะตั้งเวลานะตอนนี้นะครับอาร์ต set ad ตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มยี่สิบนะทุกท่านครับเนาะอาร์ตเนี่ยจะเป็นคนที่ปล่อย ad พรุ่งนี้เช้าทุกท่านอาร์ตจะไม่ปล่อย ad ตอนนี้เนาะอาร์ตจะตั้งเวลาไว้ก่อนเลยวันที่สิบเอ็ดเนาะสักตีสี่ค่อยปล่อยนะครับผมเนาะตีสี่ค่อยปล่อยนะฮะมันเป็น trick เนาะทุกท่านจะปล่อยเลยก็ได้นะแต่ว่าของอาร์ตเนี่ยตีสี่พรุ่งนี้ค่อยปล่อยนะผมเนาะอาจจะได้ set ad เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนอนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยดู ad นะทุกท่านแล้วก็ตอนนี้ทุกท่านมันมีปรับตรงนี้ด้วยนะครับผมเนาะเรื่องของปลายทางเนาะปลายทางเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกทุกท่านมันจะติด WhatsApp มาด้วยเนาะเราให้ไปคุยที่อะไรครับ Messenger อย่างเดียวนะครับผมเนาะเลือกเพจให้ถูกต้องด้วยนะทุกท่านครับเลือกเพจนะผมแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไรครับการสนทนาให้มากที่สุดเนาะนะอันนี้เคยลองนะมันจะมีหลายๆเขาเรียกว่าอะไรครับหลายๆประสิทธิภาพทุกท่านเบื้องต้นให้ทุกท่านใช้นั่นแหละเพิ่มจำนวนการสนทนาให้มากที่สุดก่อนเนาะนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมแล้วก็ตั้งเวลาไว้นะทุกท่านตั้งเวลาไว้พรุ่งนี้เนาะตีสี่เมื่อกี้เราตั้งเวลาแล้วมันเด้งกลับมา เราต้องคอยเช็คนะและอาร์ตจะยิงนะผมเนาะจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นทุกท่านครับเนาะแล้วอาร์ตเนี่ยจะยิงเป็นรหัสไปรษณีย์แบบนี้เลยทุกท่านครับยิงนะสี่ศูนย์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 ครับทุกท่านครับเนาะมันจะยิงอะไรครับมันจะยิงเนี่ยมันจะ scope จังหวัดขอนแก่นอย่างนี้อย่างเดียวเลยเพราะช่วงนี้อาร์ตจะติดธุระขอนแก่นเยอะแล้วก็มาอยู่ขอนแก่นซะเยอะอาร์ตก็เลยจะทำ marketing แค่ขอนแก่นนะเราจะได้ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างที่จะน้อยลงนะทุกท่านไม่ต้องยิงกวาดมากทุกท่านเนาะเลือกแบบนี้เลยนะฮะ ใครใช้ทฤษฎีนี้ได้นะทุกท่านใครอยู่ต่างจังหวัดเนาะใครอยู่เชียงใหม่อยากจะยิงอำเภอเมืองอย่างเดียวเนี่ยก็ใส่รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองอย่างเดียวใครอยู่ปทุมนะใครอยู่ชลบุรีนะทุกท่านครับเนาะเราใส่รหัสไปรษณีย์ได้เลยนะครับแล้วภาษานี้ใส่ภาษานะครับ ภาษาไทยนะครับผมเนาะปุ๊บไปต่อนะฮะภาษาไทย นะฮะ ไปต่อเลยนะครับกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ทุกท่านครับถ้ามันสี่เพราะว่าสักประมาณสี่แสนเนี่ยกำลังดีนะทุกท่านแต่ว่าเรามา scope อายุนิดนึงนะครับผมแล้วเราจะไม่ยิงทิ้งยิงขว้างเราจะยิงไปหา Dream Customer เท่านั้น Dream Customer คือลูกค้าที่เราใฝ่ฝันเนาะลูกค้าอาร์ตเนี่ยจะอยู่อายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับผมเนาะเนี่ยอาร์ตก็จะ scope อายุลงมานะนะครับผมเนาะ ตึ๊ดๆนี่เนาะทุกท่านเนี่ยมันเด้งลงมาข้างล่างนิดนึงนะท่านนะอาร์ตสามสิบถึงห้าสิบเนาะอาร์ตจะใส่เท่านี้เนี่ยอาจจะกลุ่มเท่านี้เองทุกท่านครับแล้วก็ทั้งเพศหญิงเพศชายแล้วก็กลุ่มเป้าหมายจะเหลือแค่อะไรครับ สองแสน กว่าเท่านั้นเองทุกท่านนะอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วตรงเนี้ยอาจจะไม่ต้องใส่ความสนใจเลยก็ได้นะทุกท่านครับเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันค่อนข้างที่ฉลาดก็คือมันจะยิงไปหาคนที่เกี่ยวกับสนใจประกันแหละเพราะว่าอะไรครับเพราะเราเป็นประกันเนาะแล้วคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันก็เป็นประกันนะครับผมเนาะแล้วก็มี trick อีกอย่างหนึ่งนะทุกท่านตรงนี้ไม่ต้องใส่เนาะ trick ก็คือการจัดวางตรงนี้ทุกท่านครับ นะการจัดวางตรงนี้อ่าทุกท่านต้องคลิกตรงนี้เนาะ แก้ไขนะทุกท่านและอาร์ตเนี่ยจะยิงไปที่ feed Facebook เท่านั้นเพื่อเป็นการ save เงินของเราเนาะซึ่งนะมันก็ไม่ค่อยถูกหรอกทุกท่านครับเพราะว่าอะไร Facebook เนี่ยนะครับอยากให้เรายิงไปหลายๆที่เพราะว่าลูกค้าเราอาจจะอยู่หลายๆที่เนาะแต่อาร์ตเนี่ยเป็นการ save งบทุกท่านครับอาจจะให้เหลือแค่ feed Facebook อย่างเดียวแล้วอาร์ตเอาออกหมดเลย นะฮะ ทุกท่านลองแบบนี้ได้เนาะแต่ว่าถ้าดูแล้วมันไม่ work ไม่ทักนะทุกท่านครับค่อยมาเป็นอะไรครับแบบแบบแนะนำเลยก็ได้ทุกท่านครับไม่ต้องเอาออกเนาะไม่ต้องเอาออกนะครับผมก็คือใส่มันตาม Facebook แนะนำเลยเนาะใส่ทุกอย่างเลย นะผมนี่อาร์ตขออนุญาตเอาออกก่อนเนาะเพื่อเป็นการ save งบแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วมาดูที่ผลลัพธ์ทุกท่านครับเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเอ้ยทำแบบนี้ผิดทำแบบนี้ถูกไม่มีนะทุกท่านครับผมเนาะอาร์ตเนี่ยก็จะยิงไปที่ feed Facebook อย่างเดียวเนาะแล้วก็อะไรครับผมเลือกตรงนี้แล้วก็ถัดไปได้เลยนะฮะ ถัดไปเสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือกตัวโฆษณาแล้วทุกท่านแท็บอยู่ตรงนี้เนาะแท็บอยู่โฆษณาแล้วเมื่อกี้นี่ชุดโฆษณาอันนี้คือโฆษณาแล้วนะครับผมเราก็ไปเลือกตัวไหนครับตัวที่เรายิงนะครับเราทำไว้เนาะนะครับ trick ก็คือทุกท่านครับมันจะมีเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะคลิกดูโพสต์ตัวเองได้ทุกท่านแล้วมันก็จะมีรหัสตรงนี้เนี่ย copy รหัสตรงนี้ทุกท่านครับ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาลงให้นิดนึงนะทุกท่านอ่านี่เดี๋ยว ทุกท่านดูตรงนี้นะเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับรหัสเนี่ยหนึ่งสามสองเนี่ยตรงนี้ทุกท่านเขาเรียกว่า post ไอ ดี เนาะเอา post ไอ ดี ตรงนี้มานะครับท่านแล้วก็มาปุ๊บนะฮะแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ enter ทีหนึ่ง นะฮะ นะฮะปุ๊บมันก็ใช้ post ไอ ดี ที่นั่นนะเห็นไหมมันก็จะเป็นตัวที่เราโพสต์ไว้นะครับเนาะนี่โพสต์ไว้เสร็จปุ๊บเราก็ดำเนินการต่อได้เลยเพราะบางทีทุกท่านเราลงคอนเทนต์ทุกวันเนี่ยมันหายากทุกท่านมันหายากหมายความว่าอะไรมันอยู่ใต้ล่างมากๆนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตทำตัวอย่างให้ดูทุกท่าน เนี่ยเปลี่ยนโพสต์ตรงนี้ใช่ไหมทุกท่านแล้วเนี่ยเราต้องมา scrolling หาคือแบบเฮ้ยโพสต์ไหนวะโพสต์ไหนวะแล้วเราลงคอนเทนต์วันหนึ่งหลายๆโพสต์นะทุกท่านหาไม่เจอหาไม่เจอเราก็เลยต้องใช้วิธีนี้เนาะไปเอาโพสต์ ไอ ดี ตรงนี้มาทุกท่านครับแล้วก็นะครับเข้ามาหลังบ้าน Ad Manager แล้วก็โพสต์ ไอ ดี ตรงนี้ นะตรงนี้ใส่ตรงนี้ไปแล้วก็กด enter หนึ่งทีทุกท่านนะมันก็จะถามว่ามันน่าจะเป็นโพสต์นี้หรือเปล่านะเราก็ดูเออโพสต์นี้แหละนะผมเนาะบางทีมันก็มี error ในตัวในตัวของ Facebook มันนะเราก็เลือกโพสต์นี้โพสต์นี้เสร็จปุ๊บทุกท่านครับผมเนาะอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆทุกท่านเนาะเลือก template นะฮะ template ก็คือตอนนี้เรายิงเป็นมรดกเนาะมรดก เอฟ ดับเบิลยู ดี นะทุกท่านครับแล้วก็จริงๆแล้วอาร์ตมีมรดก เอฟ ดับเบิลยู ดี แล้วก็นี่ขอนแก่นอย่างเดียวด้วยเนาะอาร์ตเนี่ยจะได้แยกเป็นจังหวัดจังหวัดจังหวัดด้วยนะทุกท่านนะเพื่ออะไรฮะทำงานได้ง่ายขึ้นนะอย่างเงี้ยครับเนาะตัวแทนขอนแก่นพร้อมบริการถึงหน้าบ้านเนาะอาร์ตก็จะใช้แบบนี้เลยทุกท่านนะเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็เผยแพร่ได้เลยทุกท่านเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วในการยิง ad แล้วทุกท่านนะอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าเชื่อว่านะทุกท่านทำตามเนาะแล้วทุกท่านจะได้ไอเดียนะครับผมเนาะฝึกทำบ่อยๆทุกท่านฝึกทำบ่อยๆแล้วทุกท่านจะคล่องนะครับผมเนาะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้มันก็จะปล่อย ad ตอนตีสี่นะทุกท่านครับนี่ นี่นะครับผมเนาะกยหนึ่งเนาะทุกท่านนี่นี่ ad ที่เราทำไว้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีสี่แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันถ้าไม่ดีนะครับผมเราก็กดปิดนะครับแล้วก็ถ้าดีเราก็ปล่อยต่อถ้าไม่ดีเราก็ทำไงทุกท่านก็ทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นการยิง ad นะครับผมนะยิงอะไรนะ ซี ไอ ห้าสิบนะครับผมลองไปทำดูกันนะครับผม
อยากได้วิชาการขายออนไลน์ไหมครับที่สามารถที่จะสร้างยอดขายได้หลายๆล้านและมีรายได้ปีละเป็นล้านนะมาร่วมทีมกับอาร์นะผมอาจจะบอกทุกท่านหมดเปลือกเลยมีการบ้านให้ทำนะผมมาสอนทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะผมถ้าใครอยู่จังหวัดใกล้ๆก็มีโอกาสที่จะได้เจอตัวกันเป็นๆนะหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดเรารวมกลุ่มกันนะครับผมแล้วก็อาจจะบินไปสอนทุกๆท่านนะครับผมอยากได้วิชานี้นะครับผมมาร่วมทีมกับอาร์นะผมอาจจะปล่อยหมดเลยไม่มีกักนะแล้วท่านเอาวิชานี้ไปหารายได้เป็นล้านๆกันนะครับผมเราสนใจร่วมทีมนะครับผมนะกดส่งข้อความหาได้เลยหรือทักหาอาร์ได้เลยนะครับผมเนาะอาร์รอทุกท่านอยู่นะครับผมเนาะกดทักข้อความหาได้เลยครับผม